สวัสดีครับพบกับผมแม็กวินครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับหนึ่งคู่เน้นที่ให้ไปในเมื่อคืนนี้นะเบเมนครับกดไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับผมบอกแล้วตามผมมาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้ก็หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งคู่เช่นเคยครับวันนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับพี่ๆท่านใดนะที่ยังไม่มีกลุ่มหรือว่าแนวทางในการนำเล่นนะหรือว่าแนวทางฟุตบอลแม่นๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะบอลวันนี้นะเยอะมากๆครับเราก็จัดหนักจัดเต็มไว้รอท่านผู้ชมครบทุกคู่ครบทุกลีกแล้วครับใครที่สนใจนะครับปัดขวาครับจิ้มที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับวันนี้ครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ครับแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผมบอกได้เลยครับแมนซิตี้วันนี้ได้เล่นในบ้านและแรงจูงใจสูงมากๆครับเขาต้องการฉลองแชมป์ภายในบ้านของตัวเองครับวันนี้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วเขาไม่ปล่อยโอกาสทองแบบนี้ให้หลุดมือไปอย่างแน่นอนครับส่วนทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะไม่มีลุ้นอะไรต่อไปแล้วนะครับวันนี้ครับเล่นด้วยความไม่กดดันเท่าไหร่แต่ผมมองว่าวันนี้เจอทีมแข็งอย่างแมนซิตี้เพราะว่าแมนซิตี้นะมีผลงานการเล่นในบ้านที่ดีมากๆครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะวันนี้ครับผมบอกได้เลยตัวผู้เล่นของทางด้านแมนซิตี้ก็พร้อมมากๆครับสามประสานแข้งนะครับผมบอกได้เลยครับวันนี้ครับเตรียมพร้อมได้เลยครับฉลองแชมป์ในบ้านของแมนซิตี้ครับวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ไปทางแมนซิตี้ได้เลยครับไม่ต้องลังเลใจนะกำแพงอาจจะเปิดมาแรงเกินไปที่ สองจุดเจ็ดห้า นะแต่ลดลงมากิ๊กหนึ่งครับไปแค่กำแพง สองจุดห้า ก็พอนะครับนะวันนี้ครับผมบอกได้เลยใครตามผมมาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับแมนซิตี้นะพี่ๆท่านใดที่ตามผมมาในเมื่อวานนี้นะคอมเมนต์ว่าตามให้หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะและพี่ๆท่านใดอยากได้คู่ไหนอีกเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบส่วนตัวให้เลยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ